ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
จากกรณีมีการร้องเรียนผ่านโซเชียลว่ามีการสร้างบ้านพักและก็เต็นท์ถาวรบดบังทัศนียภาพบริเวณบนผาหัวสิงห์บนภูทับเบิกในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมป่าไม้และผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่า ได้มีการสั่งการให้มีการตรวจสอบพื้นที่ตามข้อร้องเรียนครับโดยเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาพันเอกพงเพชรเกตสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ ปฏิบัติการพิทักษ์ป่าสปปสี่กอรมนครับร่วมกับนายอัครชัยอาสุผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกนายสมชายฉิมแย้มหัวหน้าฐานปฏิบัติการชุดพยัคฆ์ไพรภาคเหนือรวมทั้งศูนย์ป่าไม้เพชรบูรณ์ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้เพชรบูรณ์หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้หล่มสักหน่วยป้องกันพชสิบแปดน้ำชุนหน่วยป้องกันพชสองเขาค้อกำนันตำบลบ้านเนินปลัดอบตบ้านเนินได้ร่วมประชุมหารือการแก้ไขปัญหาและการบังคับใช้กฎหมายในกรณีดังกล่าวจากนั้นลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพบว่ามีสิ่งปลูกสร้างใหม่และมีการสร้างเต็นท์ถาวรอยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้และอบตบ้านเนินโดยที่ทางเจ้าหน้าที่พบกับนายเงียบป้อแซ่ท่อซึ่งเป็นผู้ครอบครองที่ดินเดิมก่อนที่จะแบ่งมอบให้กับบุตรทางเจ้าหน้าที่จึงให้นำชี้แนวเขตที่ทำกินเดิมพบผู้ครอบครองใหม่มีการรุกที่ดินเพิ่มจากแนวทำกินเดิมนะครับจึงดำเนินคดีความผิดตามพรบป่าไม้ พร้อมทั้งสั่งห้ามก่อสร้างอาคารและห้ามใช้อาคารในพื้นที่ดังกล่าวโดยทันทีและขอให้ดำเนินการรื้อถอนอาคารพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สามสิบห้าทับห้าเก้า ลงวันที่ ห้ากรกฎาคม ปี ห้าเก้า ซึ่งให้อำนาจเจ้าหน้าที่สามารถยึดรื้อถอนทำลายได้และทางผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้สี่สาขาพิษณุโลกดำเนินการติดประกาศให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดโดยคณะเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่ในบริเวณดังกล่าวอย่างเฉียบขาดเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมมิให้มีการกระทำความผิดกฎหมายในลักษณะเช่นนี้ต่อไป อีกทั้งนักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวชมบรรยากาศนะครับของผาหัวสิงสามารถถ่ายรูปและไปกางเต็นท์ได้ตามปกติแต่ไม่ใช่เป็นเต็นท์ถาวรนะฮะเต็นท์ชั่วคราว นะนอกจากนั้นยังห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างที่ทางเจ้าหน้าที่ติดป้ายไว้โดยเด็ดขาด นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการปิดประกาศคำสั่งดังกล่าวที่อาคารสิ่งปลูกสร้างทั้งสามรายได้แก่รายของนายกัวเน้งแซ่ท่อซึ่งครอบครองพื้นที่สามไร่สองงานสิบสองตารางวาเป็นที่ดินที่ได้รับแบ่งมอบมาจากบิดาซึ่งจากการตรวจสอบแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแต่มีการขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นจากที่บิดาทำกินเดิมก็ผิดเงื่อนไขตามมติครม.สามสิบมิยสี่หนึ่งซึ่งถือเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มเติมที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดโดยที่ทางคณะเจ้าหน้าที่เห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดกฎหมายตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่มาตราห้าสิบสี่ฐานก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือว่าเข้ายึดถือครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตและมาตราห้าสิบห้าฐานผู้ใดครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตราก่อนให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นเป็นผู้แผ้วถางป่านั้นก็ได้ร่วมกันตรวจยึดพื้นที่พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านคอนกรีตสองชั้นหนึ่งหลังเต็นท์กระโจมเจ็ดหลังห้องน้ำห้องสุขาสี่หลังและปรับพื้นที่เป็นลานกางเต็นท์ รายที่สองเป็นของนายวีรพจน์รักมณีครับครอบครองพื้นที่ประมาณสิบเก้าไร่ซึ่งเป็นที่ดินที่รับแบ่งมอบมาจากพ่อตามีสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านกระโจมสี่หลังอาคารสำนักงานหนึ่งหลังห้องน้ำห้องสุขาสี่หลังและปรับพื้นที่เป็นลานกางเต็นท์อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม และรายที่สามเป็นราษฎรบ้านวังบานไม่ทราบชื่อครับเป็นเจ้าของภูลมหนาวผาหัวสิงแคมปิ้ง ครอบครองพื้นที่ประมาณสองไร่ รายนี้ไม่พบเจ้าของมีการสร้างบ้านกระโจมหนึ่งหลังห้องน้ำห้องสุขาสองหลังและลานกางเต็นท์อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม โดยทั้งหมดทางเจ้าหน้าที่ขอให้ดำเนินการรื้อถอนอาคารพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามคำสั่งหัวหน้าคสชสามสิบห้าทับห้าเก้าลงวันที่ห้ากรกฎาคมห้าเก้าซึ่งให้อำนาจเจ้าหน้าที่สามารถยึดรื้อถอนทำลายได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเจ้าหน้าที่จะขอให้ทางฝ่ายเจ้าของหรือผู้ประกอบการดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเองเพื่อไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายโดยจะมีห้วงระยะเวลากำหนดเอาไว้หากทางเจ้าของยังคงดื้อแพ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายกันต่อไปครับ อาจารย์สอนโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีครับถูกมือดีแฮ็กเฟซบุ๊กหลอกยืมเงินเพื่อนครูโดยที่มีเหยื่อหลงเชื่อสูญเงินไปหลายรายครับขณะที่เจ้าตัวฝากเตือนการที่มีข้อความส่งไปยืมเงินขอให้ทำการตรวจสอบหรือว่าสอบถามให้แน่ชัดเสียก่อนไม่เช่นนั้นอาจจะต้องสูญเงินให้กับพวกมิจฉาชีพเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนายสราวุธพันโสดาอายุ หกสิบ ปีซึ่งเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร้องต่อสื่อมวลชนหลังถูกมือดีทำการแฮ็กเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วไปทักเพื่อนในเฟซบุ๊กเพื่อขอยืมเงินโดยมีเหยื่อหลายรายซึ่งเป็นเพื่อนครูหลงเชื่อและทำการโอนเงินไปกับมิจฉาชีพเหล่านี้ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่เพื่อพบกับผู้เสียหายโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมานายสราวุธเล่าว่าปกติตนเองเป็นคนไม่ชอบเล่นเฟซบุ๊กมาทราบอีกทีเมื่อคนรู้จักมาสอบถามว่าตนเองไปทักเพื่อนใน เฟซบุ๊ก เพื่อขอยืมเงินซึ่งตนไม่ได้ไปทำการยืมเงินใครและไม่รู้เรื่องดังกล่าวจึงให้ลูกชายทำการตรวจสอบกระทั่งทราบว่ามีคนเข้าไปแฮ็กเฟซบุ๊กจึงเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนโรงพักวิเชียรบุรีไว้เป็นหลักฐานซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีเพื่อนครูที่สนิทกันหลงเชื่อและโอนเงินไปให้กับผู้ก่อเหตุถึงสี่รายด้วยกันโดยแต่ละคนต้องสูญเงิน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทบ้าง จากการสอบถามนางบัญญัติศรีสัตย์ซื่ออายุ หกสิบ ปีหนึ่งในผู้เสียหายที่ต้องสูญเงินจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทบอกว่าตนเองเห็นข้อความของเพื่อนที่ทักมาทาง Messenger ว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินเพราะความเป็นเพื่อนครูด้วยกันและมีความสนิทสนมกันมากจึงรีบทำการโอนเงินไปให้โดยทำการโอนครั้งละ เก้าพัน บาทจำนวนสองครั้งเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไม่ทันได้เอะใจและช่วงนั้นก็กำลังยุ่งงานอยู่ด้วยจึงไม่ได้โทรศัพท์สอบถามเพื่อนมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เจอตัวนายสราวุธซึ่งตนเองก็ไปตรวจสอบข้อมูลที่ทำการโอนเงินไปพบว่าเลขบัญชีที่โอนเป็นชื่อของนางจันเพ็ญวงไพศาลธนาคารกรุงไทยนอกจากนี้ยังมีหมายเลขบัญชีอีกหนึ่งบัญชีที่คนร้ายใช้หลอกให้เหยื่อโอนเงินไปให้คือบัญชีธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีนายศักดิ์สิทธิ์เดินกลางจึงเดินทางมาแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่นายสราวุธพันโสดาเจ้าของ เฟซบุ๊ก บอกว่าปกติตนเองนั้นไม่ค่อยได้เล่น เฟซบุ๊ก มาทราบอีกทีตอนลูกศิษย์มาถามกับตนว่า เฟซบุ๊ก ของตนเองน่าจะโดนแฮ็กแล้วเมื่อได้มีข้อความ Messenger ส่งมาขอยืมเงินซึ่งลูกศิษย์คนนี้ไม่มีเงินให้จึงไม่ได้ตกเป็นเหยื่อตนเองอยากฝากเตือนว่าการที่มีข้อความส่งไปยืมเงินนั้นขอให้ทำการตรวจสอบหรือสอบถามให้แน่ชัดเสียก่อนส่วน เฟซบุ๊ก ที่สมัครเอาไว้ต้องเล่นบ้างเพราะตนเองนั้นไม่เคยเล่นเลยเมื่อมีปัญหาจึงมารู้ตัวช้าทำให้เพื่อนๆที่ไว้ใจต้องสูญเงินจำนวนดังกล่าวส่วนผลทางด้านคดีนั้นทางพนักงานสอบสวนหลังรับคดีแล้วได้ทำหนังสือถึงธนาคารเจ้าของบัญชีเพื่อขอข้อมูลเจ้าของบัญชีแล้วเหลือเพียงรอการตอบกลับจากทางธนาคารซึ่งกระบวนการต่อไป เมื่อทราบตัวเจ้าของบัญชีผู้ก่อเหตุแล้วจะดำเนินการออกหมายเรียกและหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
แต่ที่มาสื่อนี่ตรงที่เพื่อนเดือดร้อนนี่ถึงให้อืม
ครับ อ๋อ
อืม อืมนี่เห็นไหมดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่นี่
ครับ
นี่นี่ที่ตันเนี่ยนี่จะให้มาเป็นล้านยังไม่เอาเลย
ครับ
นี่เพื่อนเพื่อนเดือดร้อนได้โอนไปให้สองครั้งครั้งละเก้าพัน
อ๋อโอนไปสองครั้งเลย
อืม
ครั้งละเก้าพัน
เออเนี่ยที่นี่ก็หัวถิ่นนี่ก็เป็นหลานเขยก็ก็ถามหลานเขยเนี่ย หลานเขยก็ให้เขา
เมื่อ
ก็บอกว่าสอบให้สืบไปแล้วสืบสวนเรียบร้อยแล้วก็ให้ตำรวจไปแล้วเห็นไหมดูตรงนี้นี่
ครับแล้วอาจารย์รู้ตัวตอนไหนฮะว่าว่า
รู้ รู้ ก็
ไม่ใช่เพื่อนเดือดร้อนแล้วโดนหลอก
ก็บอกเออโดนหลอกก็เอาครั้งที่สามทำไมมันว่าสามครั้งวะสองครั้งก็พอแล้วระวังงั้น
อ๋อ อ๋อ
มันทำให้เสียงเครือๆอยู่ที่อยู่ในที่ที่ไม่เอนั่นน่ะอับเสียอับสัญญาณอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อมีการโทรคุยกันด้วย
อืม เออโทรคุยเนี่ยเสียงก็ก็ก็แก๊กเนี่ย
อ๋อครับ ก็เลย
ตำรวจก็
ส่วนของ Facebook ที่พี่ใช้แล้วมีการ ถูกคนเนี่ยแฮ็กไปหลอกยืมเงินจากเพื่อนฝูงเนี่ยพี่มาทราบตอนตอนช่วงไหน
ช่วงที่ออกจากบ้านมาโรงเรียนประมาณโมงกว่าๆครับ
ครับ
ขณะที่ขับรถระหว่างทางนะครับมีลูกศิษย์ โทรมาถามว่า ได้ใช้เฟซอยู่ไหมตอนนี้
ครับ
ก็เลยตอบเข้าไปว่า ตอนนี้ไม่ได้ใช้เฟซไม่ได้ทำอะไรกับเฟซเลยว่างั้น เขาก็เลยบอกว่าเฟซของอาน่ะโดนแฮกแล้วว่างั้นเหตุที่รู้เพราะว่า
อืม
ลูกศิษย์ที่บ้านอ่ะ เขามีเฟซมีเฟซมี message อ่ะ
ครับ
ไปยืมเงินเขาเก้าพันบาท
อืม
เขาก็เลยมาปรึกษาเพื่อนข้างๆบ้าน
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงิน
อืม
พอมาถึงโรงเรียนก็เลย ไปปรึกษากับคณะครูแล้วก็ออกมาแจ้งความที่ โรงพักอำเภอวิเชียรบุรีครับ
บรรดาเพื่อนๆของอาจารย์เท่าที่ทราบเนี่ยมีมีคนถูก อ่าหลงเชื่อและมีการโอนเงินไปให้เยอะไหมครับ
มีโอนเงินไปสี่ท่านครับแต่มีหนึ่งท่านในจำนวนสี่ท่านนั้นน่ะโอนไปสองครั้งครับหมื่นแปดครั้งละเก้าพัน
อืม อืม ก็คือตอนนี้เท่าที่ทราบคือมีอยู่สี่ราย
ครับ
ที่หลงเชื่อแล้วโอนเงินไปเนาะ
ครับผม วิเชียรบุรีสอง สองราย บึง ศรีเทพหนึ่งราย และกรุงเทพหนึ่งรายครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ วันนี้เรามีอะไรอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่เจอเฟซลักษณะยืมเงินแล้วอยากจะให้เขาตรวจสอบก่อนไหม
ก็คงก็คงจำเป็นต้องตรวจสอบหมายเลขก่อนว่าคนที่ยืมนั้นใช่ตัวจริงหรือไม่
ครับ
แต่สำหรับครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้ความรักความนับถือซึ่งกันและกันมาเสียเงินเพราะความรักความห่วงใยกันนะครับโดยที่ เมื่อก่อนเราเคย เราเคยพึ่งพากันนะครับไม่ไม่ต้องถามว่า เพราะเหตุใดนะก็เลยเป็นเหตุให้พี่ๆน้องๆทั้งสี่ท่านเนี่ยเสียเงินกันไป
หลงเชื่อ อืม
คนละ เก้าพัน คนละหมื่นกว่านะครับ
ครับ
แต่แล้วจริงๆต้อง ต้องสอบถามครับต้องสอบถามว่า หมายเลขนี้คนนี้ใช่ตัวจริงหรือไม่ และสิ่งสำคัญนะครับ เล่นเฟซต้อง ต้องเล่นบ้างของผมนี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยมันก็เลยมีปัญหาครับ
อ๋อครับผมครับ
ที่หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายชูศักดิ์จุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมเสริมสร้างแนวร่วมสังคมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ว่าด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะเลขานุการคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดมีหน้าที่ขับเคลื่อนให้เกิดสังคมคุณธรรมตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศระยะ ยี่สิบ ปีโดยมุ่งเน้นการพัฒนาคนให้มีจิตสำนึกมีคุณธรรมมีความรักชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์โดยยึดหลักศาสนาประพฤติตามวิถีวัฒนธรรมไทยและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมโดยมีกลไกกำกับประกอบด้วยคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดระดับอำเภอและมีเครือข่ายร่วมดำเนินกิจกรรมเป็นหน่วยงานและองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน สามร้อยสามสิบห้า แห่งเป็นชุมชนและหมู่บ้านจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งซึ่งในการประชุมวันนี้เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ในการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเพื่อเป็นการประกาศยกย่องหน่วยงานองค์กรและชุมชนคุณธรรมที่มีการดำเนินกิจกรรมโครงการดีเด่นเป็นต้นแบบจำนวน หกสิบสอง แห่งโดยแยกเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบจำนวน ยี่สิบ องค์กรและชุมชนคุณธรรมต้นแบบอีกจำนวนอีกจำนวน สี่สิบสอง ชุมชน จากสภาพอากาศที่ร้อนจัดครับทำให้หนุ่มใหญ่ชาวเพชรบูรณ์ออกไปไถไร่และเป็นลมแดดก่อนที่จะพบกลายเป็นศพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยที่ทางศูนย์วิทยุโรงพักชนแดนครับรับแจ้งเหตุมีคนพบศพผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุขอให้ช่วยตรวจสอบจากนั้นประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลชนแดนพร้อมอาสาร่วมกตัญญูเขตชนแดนอำนวยความสะดวกในที่เกิดเหตุพบชายไทยเสียชีวิตกลางไร่ข้าวโพดในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ทราบชื่อต่อมาคือนายถิ่นลีน้อยอายุห้าสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นอนเสียชีวิตในสภาพนอนหงายไม่สวมเสื้อสวมเพียงกางเกงขาสั้นอยู่ในไร่ข้าวโพดของตนเองจากการชันสูตรพลิกศพตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามชั่วโมงจากการสอบถามญาติของผู้ตายทราบว่า เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมนายถิ่นเนี่ยขับรถไถเล็กเพื่อปรับพื้นที่ในไร่ข้าวโพดของตนเองซึ่งจากสภาพอากาศมีความร้อนจัดและมีแดดแรงมากก็สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเป็นลมแดดขณะเกิดเหตุไม่มีคนมาพบจึงไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทันซึ่งทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตจากนั้นทางตำรวจมอบศพให้กับทางญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไป นายนิเวศ หาญสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ กิจกรรมประชุมพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีความโดดเด่นเพื่อเข้าร่วมการประกวดผลงานในส่วนกลางที่ห้องรัศมีโรงแรมบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โครงการส่งเสริมเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดเป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในการพัฒนาให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นและพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปให้มีคุณภาพได้มาตรฐานมีบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมและสามารถเพิ่มมูลค่าสร้างนวัตกรรมได้ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นกิจกรรมพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีความโดดเด่นมีนวัตกรรมเพื่อเข้าร่วมการประกวดในส่วนกลางโดยคัดเลือกให้เหลือจำนวนหนึ่งผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตชุมชนกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาหรือผลิตภัณฑ์ หนึ่งถึงสาม ดาวทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์ในส่วนของเหมืองทองอัคราและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังโป่งได้ร่วมกันสนับสนุนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกของอำเภอวังโป่งนำโดยผู้ใหญ่สุมนทาขุนทองบ้านด่านช้างหมู่ที่สี่ตำบลท้ายดงไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาสถานที่จำหน่ายและการศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆการฝึกอบรมการขึ้นทะเบียนสินค้าโอท็อปและล่าสุดได้นำผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากหญ้าแฝกเป็นตัวแทนของอำเภอวังโป่งเข้าร่วมเสนอผลงานในวันนี้ด้วย ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์มีรถมือสองคุณภาพเยี่ยมราคาคุ้มค่ามีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อสภาพสวยๆพร้อมรับประกันทุกคันรับประกันทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งพัน กิโลเมตรหรือ หนึ่ง เดือนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพสะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควันกลิ่นอาหารข้างทางและกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐานหรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้างเพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
ชุมชนคุณธรรมศรีสองคอน ตั้งอยู่ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชุมชนคุณธรรมที่มีความเข้มแข็ง ด้วยหลักของพลังบวร และคนในชุมชน และคนในชุมชนดำเนินชีวิตด้วยหลักคำสอนทางศาสนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พอมี พอกิน พอใช้ และดำเนินชีวิตด้วยวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม ชมวัดศรีสองคอน ศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของคนในชุมชน ในวัดมีกลุ่มทอผ้าซิ่น ที่อนุรักษ์ไว้เพื่อสืบสานด้านการทอผ้า เป็นการส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ชมประเพณีแห่กวางคำ เป็นประเพณีพื้นบ้านที่ชาวบ้านจะจัดขึ้นในช่วงวันออกพรรษา ชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์บ้านวังร่อง ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกคุณภาพ เป็นรายได้ให้กับคนในชุมชน กลุ่มแปรรูปผ้า งานฝีมือที่ส่งเสริมการสร้างความสามัคคีในชุมชน ลดปัญหาการว่างงานในเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ชมแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร การเลี้ยงไส้เดือน ชมวิสาหกิจชุมชน กลุ่มช่างพื้นฐาน การผูกผ้าที่ใช้ในงานประเพณีต่างๆ เพื่อสืบสาน สืบทอด จากบรรพบุรุษให้คงอยู่สืบไป ชุมชนคุณธรรมวัดศรีสองคอน ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นสุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบที่มีความเข้มแข็งด้วยพลังบวร เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อย่างยั่งยืนต่อไป